ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ พระอานนท์พุทธอนุชาของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ บทที่ 30 พรหมทัณฑ์และณชาติสะบนเส้นทางจาริก เป็นเวลานานถึง 40 ปีหลังพุทธปรินิพพานที่พระพุทธอนุชาผู้ประเสริฐจาริกสู่คามนิคมชนบทและราชธานีต่างๆเกือบทั่วชมพูทวีปเพื่อโปรดเวไนยนิกรชนแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ประทีปดวงใหญ่แห่งชมพูทวีปจะดับไปแล้วแต่ประทีปดวงน้อยคือพระพุทธอนุชายังมีอยู่และส่องแสงเรืองรองเพื่อภารตวัฏต่อไป บัดนี้ภารกิจอันเกี่ยวเนื่องด้วยพระศาสดาและหน้าที่ในการทำลายกิเลสของท่านได้เสร็จสิ้นลงแล้วเหลืออยู่เพียงอย่างเดียวคือการอบรมสั่งสอนมหาชนให้หลีกจากทุจริตเดินเข้าสู่คลองแห่งสุจริตธรรมการปรากฏกายแห่งพระอานนท์ไม่ว่าในที่ใดในสมาคมใด ประดุจการปรากฏขึ้นแห่งดวงจันทร์ในปุรณมีดิถีนำความชื่นบานเอิบอาบซาบซ่านและสดใสมาสู่จิตใจของมหาชนในที่นั้นและสมาคมนั้น เมื่อมหาสันนิบาตในการสังคายนาเสร็จสิ้นลงแล้วพระพุทธอนุชาได้ละทิ้งเบญจคีรีนครไว้เบื้องหลังมุ่งสู่นครโกสัมพีเพื่อลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะพระหัวดื้อซึ่งพระศาสดารับสั่งไว้เมื่อจวนจะนิพพานพระอานนท์ได้ประกาศให้สงฆ์ในโกสัมพีนครทราบว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพระชนะต้องการจะทำอย่างใดจะพูดอย่างใดและประพฤติอย่างใดก็ให้ทำได้ตามอัธยาศัยภิกษุสามเณรไม่พึงว่ากล่าวตักเตือนพระชนะด้วยถ้อยคำใดๆเลยนี่เรียกว่าพรหมทัณฑ์คือการลงโทษที่หนักที่สุดแบบพระอริยะ ท่านทั้งหลาย พระอานนท์กล่าวในมหาสมาคมซึ่งมีภิกษุประชุมอยู่จำนวนพัน พระบรมศาสดาเคยตักเตือนพระชนะมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วว่าขอให้เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายอย่าดื้อด้านและดื้อดึงแต่พระชนะก็หาฟังไม่ยังคงประพฤติตนตามใจชอบอยู่อย่างเดิมเมื่อจวนจะปรินิพพานทรงเป็นห่วงเรื่องพระชนะจึงมีพุทธบัญชากับข้าพเจ้าไว้ว่าให้ลงโทษแก่พระชนะโดยวิธีพรหมทัณฑ์ ท่านทั้งหลายการลงโทษแบบนี้เป็นวิธีสุดท้ายที่พระอริยเจ้าจะพึงกระทำ ประดุจนายสารถีผู้ฝึกม้าจำใจต้องฆ่าม้าของตนที่เหลือฝึกเพื่อมิให้สืบพืชพันธุ์ไม่ดีต่อไป ท่านทั้งหลายสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสนทนากับคนฝึกม้าผู้เชี่ยวชาญนามว่าเกสีพระองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนเกสี ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการฝึกม้า ตถาคตอยากทราบว่าท่านมีวิธีฝึกม้าอย่างไร นายเกสีทูลตอบว่า ฝึกโดยวิธีละมุนละม่อมบ้าง โดยวิธีรุนแรงบ้าง โดยวิธีทั้งละมุนละไมและทั้งรุนแรงบ้าง เกสี ถ้าม้าของท่านไม่รับการฝึก คือฝึกไม่ได้ ท่านจะทำอย่างไร พระองค์ผู้เจริญ ถ้าม้าตัวใดฝึกไม่ได้ ข้าพระองค์ก็ฆ่าม้าตัวนั้นเสีย ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เสียชื่อผู้ฝึก และไม่ให้ม้าตัวนั้นมีพืชพันธุ์ไม่ดีต่อไป พระองค์ผู้เจริญ พระองค์มีชื่อเสียงปรากฏว่าเป็นยอดแห่งนักฝึกคนที่พอจะฝึกได้ ก็พระองค์มีวิธีฝึกคนอย่างไร ดูก่อนเกสี พระศาสดาตรัส เราก็ฝึกบุคคลที่ควรฝึกอย่างนั้นเหมือนกัน คือฝึกโดยวิธีละมุนละไมบ้าง โดยวิธีรุนแรงบ้าง ทั้งโดยวิธีรุนแรงและละมุนละไมบ้าง ถ้าฝึกไม่ได้เล่าพระเจ้าข้า นายเกสีทูลถาม พระองค์จะทรงกระทำประการใด ถ้าม้าฝึกไม่ได้เราก็ฆ่าเหมือนกัน พระศาสดาทรงตอบ พระองค์ไม่ทรงทำปาณาติบาตไม่ใช่หรือ เหตุไฉนจึงตรัสว่าทรงฆ่า ดูก่อนเกสี การฆ่าของเราเป็นการฆ่าแบบอริยประหาร คือไม่ยอมว่ากล่าวสั่งสอนเลย ทำเป็นประดุจบุคคลผู้นั้นไม่มีอยู่ในโลก การลงโทษอย่างนี้รุนแรงที่สุด ผู้ถูกลงโทษได้รับผลที่น่ากลัวที่สุด นายเกสีคนฝึกม้าทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่า แจ่มแจ้งดียิ่งนัก พระอานนท์กล่าวต่อไป ท่านทั้งหลาย และแล้วเมื่อมีโอกาสประทับอยู่ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ได้ทรงนำเรื่องม้ามาเป็นบทประกอบพระธรรมเทศนาโอวาทภิกษุทั้งหลาย มีใจความดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ม้าบางตัวเพียงเห็นเงาประตักที่นายสารถียกขึ้นเท่านั้น ก็ทราบได้ว่านายต้องการจะให้ตนทำอย่างไร แล้วสามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง ฉันใด บุคคลบางคนก็ฉันนั้น เพียงได้ยินข่าวว่าบุคคลโน้นอยู่บ้านโน้น แก่บ้าง เจ็บบ้าง ตายบ้าง ก็เกิดสังเวชสลดจิต น้อมเข้ามาหาตัวว่าแม้เราก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุคุณธรรมเบื้องสูง ภิกษุทั้งหลาย ม้าบางตัวเพียงได้เห็นเงาประตักเท่านั้น ยังไม่อาจเข้าใจความหมายที่นายต้องการให้ทำ แต่เมื่อถูกแทงจนขนร่วง นั่นแหละจึงรู้สึก แล้วปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามที่นายต้องการ ฉันใด บุคคลบางคนก็ฉันนั้นเพียงได้ยินข่าวเจ็บและข่าวตายของผู้อื่นเท่านั้น ยังไม่เกิดสังเวชสลดใจ แต่เมื่อได้เห็นด้วยตนเอง ซึ่งคนแก่ คนเจ็บและคนตาย จึงเกิดสังเวชสลดจิต แล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุคุณธรรมเบื้องสูง ภิกษุทั้งหลาย ม้าบางตัวเพียงแค่เห็นเงาประตัก และถูกแทงจนขนร่วงก็ไม่รู้สึก เมื่อถูกแทงจนทะลุหนังเข้าไปจึงรู้สึก และพร้อมที่จะปฏิบัติตามนายฉันใด บุคคลบางคนก็ฉันนั้น เพียงเห็นคนแก่คนเจ็บหรือคนตาย และได้ยินได้ฟังข่าวเช่นนั้น ไม่ก่อให้เกิดความสังเวชสลดจิตได้ ต่อเมื่อญาติสายโลหิต มิตรสหายอันเป็นที่รักที่พึงใจเจ็บหรือตายลง จึงเกิดสังเวชสลดจิต แล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุธรรมเบื้องสูง ภิกษุทั้งหลาย ม้าบางตัวเพียงได้เห็นเงาประตัก ถูกแทงจนขนร่วง ถูกแทงจนทะลุผิวหนังเข้าไป ก็หาเข้าใจถึงสิ่งที่นายต้องการให้ทำไม่ ต่อเมื่อถูกแทงจนจดกระดูกจึงรู้สึก และเข้าใจถึงสิ่งที่นายต้องการให้ทำฉันใด บุคคลบางคนก็ฉันนั้น เพียงแต่ได้ยินได้ฟัง หรือเห็นญาติพี่น้องเจ็บและตาย ก็ไม่เกิดสังเวชสลดจิต ต่อเมื่อตนเจ็บเอง และเจ็บเจียนตายใกล้ต่อมรณะภัย จึงรู้สึกสังเวชสลดจิต แล้วตั้งใจปฏิบัติเพื่อบรรลุคุณธรรมเบื้องสูง และแล้วพระพุทธองค์จึงตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ม้าซึ่งประกอบด้วยคุณลักษณะ หรือคุณสมบัติ4ประการ ควรเป็นม้าทรงของพระราชา4ประการนั้น คือมีความซื่อตรง มีชาวดี มีความอดทน และมีลักษณะสงบเรียบร้อย ภิกษุผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติ4ประการก็เหมือนกัน คือมีความซื่อตรง ไม่หลอกลวง ไม่คดในข้องอในกระดูก มีชาวดีในการรู้อริยสัจ มีความอดทนอย่างยิ่ง และมีการสำรวมตนสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่ประพฤติตนเอะอะโวยวายเยี่ยงนักเลงสุราบาล ก็สมควรเป็นทักขิไณยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญของโลก ภิกษุทั้งหลาย เราเคยกล่าวไว้ไม่ใช่หรือว่า ถ้าจะดูความเป็นบ้าในหมู่สงฆ์ ก็จงดูตรงที่เธอร้องรำทำเพลง ถ้าจะดูความเป็นเด็กในหมู่สงฆ์ ก็จงดูตรงที่เธอยิงฟันหัวเราะในลักษณะปล่อยตนเหมือนเด็กชาวบ้าน ดูก่อนท่านทั้งหลาย พระอานนท์กล่าวต่อไป พระพุทธองค์เคยตรัสกับข้าพเจ้าว่า อานนท์เราจะไม่ทำกับพวกเธออย่างทนุถนอม อย่างที่ช่างหม้อทำกับหม้อที่ยังเปียกยังดิบ อานนท์เราจักขนาบแล้วขนาบเล่าไม่หยุดหย่อน เราจักชี้ให้เห็นโทษของกิเลส บาปกรรม แล้วแล้วเล่าเล่าไม่หยุดหย่อน อานนท์เอ่ย ผู้ใดมุ่งหวังมรรคผลเป็นสำคัญในการประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ใดเป็นสาระมีประโยชน์ ผู้นั้นจึงจักอยู่ได้ ท่านทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้แล ข้าพเจ้าจึงขอประกาศลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะ เพื่อเธอจะได้สำนึกตนและปฏิบัติตนในทางที่ชอบต่อไป พระอานนท์กล่าวจบ สงฆ์ทั้งสิ้นเงียบ เป็นการยอมรับประกาศนั้นด้วยอาการดุษณี พระชนะได้ทราบว่าบัดนี้สงฆ์ประกาศลงพรหมทัณฑ์แก่ตนแล้ว จึงสังเวชสลดจิตกลับประพฤติตนดี มีสัมมาคารวะ และเชื่อฟังพระเถระทั้งหลาย ในไม่ช้าก็สำเร็จพระอรหัตผล จากโกสัมพีราชธานีแห่งแคว้นวังสะ พระพุทธอนุชาผู้ประเสริฐได้เดินทางเลียบลำน้ำยมุนาขึ้นไปตอนบนสู่แคว้นกุรุ ซึ่งมีนครอินทปัตเป็นเมืองหลวง และจาริกไปในแคว้นต่างๆอีกหลายแคว้น จนกระทั่งหวนกลับมาสู่ลุ่มแม่น้ำคงคา วนเวียนอยู่ณลุ่มแม่น้ำคงคาตอนบนแห่งแคว้นปัญจาละ ซึ่งมีนครหัสตินาปุระหรือหัสดินบุรีเป็นราชธานี อันว่าแคว้นปัญจาละนี้มีแคว้นโกศลอยู่ทางทิศตะวันออก มีแคว้นกุรุอยู่ทางทิศตะวันตก มีหิมาลัยบรรพตอยู่ทางทิศเหนือ และแม่น้ำคงคาอยู่ทางทิศใต้ เป็นแคว้นที่มั่งคั่งพร้อมด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากหลาย มีทุ่งสาลีเกษตรเหลืองอร่าม มองดูสุดสายตาประดุจปูด้วยหนังโคสีแดง มีดงมะพร้าวเรียงรายยาวเหยียด บางแห่งพื้นที่ประดับด้วยต้นชงโค ดอกสีแสดเข้มบานสะพรั่ง เรืองอุไรเย็นตา ทัศนาการไปทางทิศเหนือจะเห็นทิวเขาหิมาลัยสูงตระหง่านเสียดฟ้า บางยอดถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดเวลา หิมาลัยบรรพตแดนเกิดแห่งนิยาย และเป็นที่รื่นรมอย่างยิ่งของผู้สละโลกีมุ่งแสวงหาสันติวรบท มองไปทางด้านใต้จะเห็นแม่น้ำคงคาไหลเอ่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชมพูทวีป เป็นจุดรวมใจของชาวภารตะ แทบจะทุกคนมอบความไว้วางใจให้แม่พระคงคาเป็นผู้กำชีวิตของตน ทั้งด้านชำระมลทินภายในและด้านเกษตรกรรม ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาตอนเหนือมีชงโคขึ้นระดะ แม้ไม่สู้จะเป็นระเบียบนัก แต่ดอกอันงามเย็นตาของมันก่อให้เกิดความเย็นใจเมื่อได้เห็น เป็นสถานที่ร่มรื่นสงบไม่ใช่ทางสัญจร จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสมณะผู้แสวงหาวิเวก วันนั้นพระพุทธอนุชาจาริกเพียงผู้เดียว ด้วยจุดประสงค์คือแสวงหาที่วิเวกเพื่อพักผ่อน เมื่อผ่านมาเห็นชงโคมีดอกงามบานสะพรั่ง และดูบริเวณเป็นที่รื่นรม จึงแวะเข้าพักผ่อนใต้ต้นชงโค ซึ่งมีใบหนาเงาครึ้มต้นนั้น ตรงเบื้องหน้าของท่านมีสระซึ่งเกิดเองตามธรรมชาติ ชาติสระมีปทุมชูดอกสลอน น้ำใสเย็นและจืดสนิทดี ท่านได้ดื่มและล้างหน้าเพื่อระงับความกระหาย แล้วนั่งพักอยู่ณที่นั้น จนตะวันรอนแดดอ่อนลง ส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นรูปต่างๆ งามน่าดู เสียงนกเล็กๆบนกิ่งชงโคร้องทักทายกันอย่างเพลิดเพลิน แสดงถึงจิตใจที่ชื่นบาน มันมีความสุขตามประสาสัตว์ ความสุขเป็นสิ่งที่หาได้ในที่ทุกแห่งและทุกฐานะ เว้นแต่บุคคลจะไม่รู้จักมองหาเท่านั้น พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่าบุคคลผู้มีปัญญาสามารถจะหาความสุขได้ แม้ในสถานที่น่าทุกข์ ตรงกันข้ามกับคนเขลาแม้จะอยู่ในฐานะที่น่าจะสุข ก็มีแต่ความทุกข์ร้อนเศร้าหมองเสียร่ำไป ถ้าเราฝึกใจให้อดได้ทนได้อยู่เสมอๆ เราจะมีความสุขสบายขึ้นอีกมาก โลกนี้มีคนร้ายและเรื่องร้ายมาก ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนและในฐานะใด ย่อมจะต้องพบคนร้ายและเรื่องร้ายทุกหนทุกแห่ง ถ้าสามารถกลับเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้นั้นเป็นเรื่องประเสริฐ แต่ถ้าไม่สามารถกลับเรื่องร้ายให้เป็นดีได้ในทันที ก็ลองอดทนดู เป็นการศึกษาสถานการณ์และศึกษาบุคคลพร้อมๆกันไป นานๆเข้าเรื่องที่เขาเข้าใจว่าร้ายในเบื้องต้น อาจจะเป็นผลดีแก่เรามากในบั้นปลาย จงดูเถิดขยะมูลฝอยที่ใครๆทิ้งลงทิ้งลง แต่พื้นดินก็สามารถรับขยะมูลฝอยนั้นไว้ได้ กาลเวลาล่วงไปล่วงไป ขยะมูลฝอยนั้นกลายเป็นปุ๋ย ที่ดินตรงนั้นกลายเป็นดินดี มีคนต้องการ มีราคามาก ปลูกพืชผักอะไรก็ขึ้นเร็วและสวยงาม คนที่ฝึกตนให้อดได้ทนได้ มักจะเป็นคนดีมีค่าแก่สังคมอย่างมาก สถานที่จำกัด ทรัพยากรธรรมชาติมีน้อย แต่คนเพิ่มมากขึ้น นานวันไปมนุษย์ยิ่งจะต้องแย่งกันอยู่แย่งกันกินมากขึ้น ความบากบั่นอดทนก็จะต้องใช้มากขึ้น นอกจากนี้ในสังคมมนุษย์มีทั้งคนดีและคนเลว มีอัธยาศัยประณีตและอัธยาศัยทราม ยิ่งผู้น้อยที่ต้องอยู่ร่วมกับผู้ใหญ่ที่มีอัธยาศัยทราม เห็นแก่ตัวและโหดร้ายด้วยแล้ว เขาจะต้องกระทบกระเทือนใจและอดทนสักเพียงใด ลองให้ผู้ใหญ่เลวๆอย่างนั้นไปอยู่ใต้บังคับบัญชาของคนอื่นดูบ้างสิ เขาจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่เลวหรือไม่ แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน หรือบางทีก็มีอยู่เสมอๆ ที่ทำให้เราต้องประหลาดใจว่า เหตุไฉนคนเลวๆอย่างนี้จึงเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาได้ มันเป็นเรื่องของกรรมที่สลับซับซ้อน ที่สุดที่จะแยกแยะให้ถี่ถ้วนด้วยปัญญาสามัญ บัดนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ทิ้งไว้แต่ร่องรอยแห่งแสงสว่างเพียงรางๆ เหมือนดารุณีวัยกำดัดยิ้มด้วยความเบิกบานใจ เมื่อหยุดยิ้มแล้วรอยแห่งความร่าเริงก็ยังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยฉะนั้น พระพุทธอนุชาตั้งใจจะถือเอาโคนชงโคเป็นที่พักกายในราตรีนี้ แต่พอท่านเอนกายลงพิงโคนชงโคนั่นเอง ได้เหลือบเห็นชายหญิงคู่หนึ่ง เดินถือหม้อมาคนละใบ มุ่งตรงมาสู่สระ เมื่อได้มองเห็นสมณะนั่งพิงโคนชงโคอยู่ เขาจึงเดินอ้อมสระมา พอเห็นชัดว่าเป็นสมณะศากยบุตร เขาจึงนั่งลงไหว้ และชายผู้นั้นได้กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่สมณะ ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานาน ไม่เคยได้พบเห็นสมณะผู้ใดมาเยือนสถานที่นี้เลย ข้าพเจ้าทั้งสองแม้จะไม่ใช่เจ้าของถิ่นโดยแท้จริง ก็เหมือนเป็นเจ้าของถิ่น ข้าพเจ้าขอต้อนรับท่านสมณะผู้เป็นอคันตุกะ ด้วยความรู้สึกเป็นมิตร และถือเป็นโชคดีที่ได้พบท่านผู้สงบ ดูก่อนผู้มีใจอารี พระพุทธอนุชากล่าวตอบ ข้าพเจ้าขอขอบใจในไมตรีจิตของท่านทั้งสอง และถือเป็นโชคดีเช่นกันที่ได้พบท่าน ซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบในป่าเปลี่ยวเช่นนี้ ชายหญิงทั้งสองแสดงอาการพอใจต่อคำกล่าวที่ไพเราะแสดงความเป็นมิตรของพระพุทธอนุชา แล้วกล่าวว่า ท่านผู้ประเสริฐ เวลานี้ก็จวนค่ำแล้ว ท่านมีที่พำนักณแห่งใดเป็นที่ประจำ หรือท่านเป็นนักพรตผู้จาริกไม่อยู่เป็นหลักแหล่ง ข้าพเจ้าเป็นนักพรตผู้จาริกไปตามอัธยาศัย ไม่ติดที่หรือยึดที่ใดที่หนึ่งเป็นแหล่งของตน ข้าพเจ้าพอใจการกระทำเช่นนี้ พระอานนท์ตอบ ข้าแต่สมณะ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าใคร่ขอเชิญท่านพำนักณกระท่อมของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีกระท่อมอยู่สองหลัง หลังหนึ่งเพื่อข้าพเจ้าและภรรยาอยู่อาศัย อีกหลังหนึ่งเพื่อเก็บของเล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านไม่รังเกียจและยินดีรับคำเชื้อเชิญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเก็บของเล็กๆน้อยๆไว้อีกมุมหนึ่ง ส่วนอีกมุมหนึ่งพอเป็นที่พักของท่านได้อย่างสบาย มีประตูหน้าต่างเปิดปิดได้สะดวก มีลมพัดเย็น ถ้าท่านรับคำเชื้อเชิญ ข้าพเจ้าจะยินดีมาก ข้าพเจ้าจะได้สนทนากับท่านผู้ประเสริฐ ให้เป็นที่อิ่มเอิบใจ ข้าแต่อาคันตุกะ ข้าพเจ้าเคยสดับมาว่า การได้เห็น การได้เข้าใกล้ และการได้สนทนากับสมณะนั้นเป็นมงคล ข้าพเจ้าต้องการมงคลเช่นนั้นด้วยเหมือนกัน เขากล่าวจบหันมามองดูภรรยาเหมือนเป็นเชิงปรึกษา สตรีผู้นั้นจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่สมณะ ถ้าท่านยังไม่มีกิจกังวลเรื่องอื่น หรือไม่เป็นการรบกวนความวิเวกสงัดของท่าน ก็โปรดรับคำอาราธนาของข้าพเจ้าทั้งสองด้วยเถิด พระพุทธอนุชาดำริว่าสามีภรรยาทั้งสองนี้ดูท่าทีเป็นผู้มีตระกูลและได้รับการศึกษาสูง แต่เหตุไฉนจึงมาซ่อนตัวเองอยู่ในป่าเปลี่ยว ดูวัยก็ยังหนุ่มสาว คงจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่น่าสนใจบ้างกระมัง การสนทนากับผู้เช่นนี้คงไม่ไร้ประโยชน์เป็นแน่แท้ คิดดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า ดูก่อนผู้ใจอารี ข้าพเจ้ายินดีรับคำเชื้อเชิญของท่าน สามีภรรยาทั้งสองแสดงอาการพอใจอย่างยิ่ง แล้วชวนกันลงตักน้ำในสระคนละหม้อ แล้วเดินนำพระพุทธอนุชาไปสู่กระท่อมน้อย จัดของเล็กๆน้อยๆไว้มุมหนึ่ง ปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะจนสะอาดเรียบร้อย แล้วเชื้อเชิญพระพุทธอนุชาให้นั่ง นำน้ำมันมานวดเท้า ส่วนภรรยาของเขากลับไปในกระท่อมอีกหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างกันเพียงเล็กน้อย ดูก่อนผู้มีใจอารี พระอานนท์กล่าว กระท่อมของท่านนี้แม้จะอยู่ในป่า แต่ก็ปลูกสร้างอย่างดี น่าอยู่อาศัย สะอาดเรียบร้อย เป็นการแสดงถึงอัธยาศัยประณีตแห่งเจ้าของ ข้าแต่อาคันตุกะ ข้าพเจ้าขอขอบคุณในคำกล่าวของท่าน อันหนึ่งป่าชงโคนี้เป็นสวรรค์ของข้าพเจ้า เป็นที่ที่ข้าพเจ้าพอใจเป็นที่สุด ข้าพเจ้าอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ข้าพเจ้ากล่าวว่าสงบสุข เป็นความถูกต้องโดยแท้คือทั้งสงบและสุข รวมอยู่ในกระท่อมน้อย และในป่าชงโคนี้ เขากล่าวแล้วยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ดูก่อนผู้มีใจอารี เหตุไฉนท่านจึงพอใจป่าชงโคนี้เป็นนักหนา ดูท่านยังอยู่ในวัยหนุ่ม และภรรยาของท่านก็ยังอยู่ในวัยสาว คนหนุ่มสาวน่าจะพอใจในแสงสีแห่งนครหลวง มากกว่าจะยินดีในที่สงัดเปล่าเปลี่ยวเช่นนี้ ท่านถือกำเนิดหรือภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่นี่หรือ หาไม่ได้ท่านสมณะ ข้าพเจ้าเกิดแล้วในท่ามกลางพระนครหลวงทีเดียว เขาตอบ คำกล่าวของท่านยิ่งทำให้ข้าพเจ้าประหลาดใจมากขึ้น พระอานนท์กล่าว เป็นของน่าประหลาดเกินไปหรือท่าน ชายหนุ่มกล่าว ที่คนหนุ่มอย่างข้าพเจ้ามาพอใจในวิเวกดำเนินชีวิตอย่างสงบ ประหลาดมากทีเดียว พระอานนท์รับ เพราะเหตุใดหรือ ชายหนุ่มถาม เพราะคนส่วนใหญ่หรือโดยมากในวัยท่านนี้ ย่อมพอใจในความสนุกเพลิดเพลินอีกแบบหนึ่ง คือแบบที่คนส่วนมากเขานิยมกัน คลุกคลีอยู่ด้วยหมู่คณะและอารมณ์เย้ายวนต่างๆ แต่ท่านไม่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าท่านเป็นชายหนุ่มที่ประหลาด มีเหตุการณ์อะไรกระทบกระเทือนใจท่านอย่างรุนแรงหรือ หรือท่านมีอัธยาศัยน้อมไปในวิเวกตั้งแต่ตั้งเยาว์เทค หรือท่านมีอัธยาศัยน้อมไปในวิเวกตั้งแต่ยังเยาว์ ข้าแต่อาคันตุกะ ชายหนุ่มกล่าว ข้าพเจ้าเข้าใจว่าทุกคนน่าจะมีหัวเลี้ยวแห่งชีวิตที่สำคัญที่สุดสักครั้งหนึ่งในชีวิตของแต่ละคน และหัวเลี้ยวนั่นเองจะเป็นสาเหตุให้เขาดำเนินชีวิตที่ยืดยาวไปจนกว่าชีวิตจะจบลง ข้าพเจ้ามีหัวเลี้ยวชีวิตอยู่ตอนหนึ่ง ซึ่งทำให้ข้าพเจ้าเลี้ยวมาทางนี้ และเข้าใจว่าข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตแบบนี้ต่อไปจนสิ้นลมปราณ ดูก่อนผู้พอใจในวิเวก พระอานนท์กล่าว ถ้าไม่เป็นการรบกวนเวลาของท่าน ข้าพเจ้าปรารถนาจะรับฟังความเป็นมาแห่งท่าน พอเป็นเครื่องประดับความรู้ เวลานี้ปฐมยามแห่งราตรีก็ยังไม่สิ้น ถ้าท่านไม่ขัดข้องหรือไม่ถือเป็นความลับก็ขอได้โปรดเล่าเถิด ลมปลายประถมยาม เพก ลมปลายปฐมยามพัดแผ่วเข้ามาทางหน้าต่าง รำเพยเอากลิ่นดอกไม้ป่าบางชนิดติดมาด้วย หอมเย็นระรื่น ความอบอ้าวของอากาศเมื่อที่วาการได้ประลาสนาการไปแล้ว บรรยากาศในยามนี้เย็นสบาย แสงโสมสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ต้องผิวหน้าของชายหนุ่มดูสดใส แต่แฝงไว้ซึ่งแววเศร้าอย่างลึกซึ้ง เขาขยับกายเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้ทรงพรต ถ้าท่านยินดีรับฟังเรื่องราวความเป็นมาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยินดีเล่าสู่ท่านฟัง เรื่องของข้าพเจ้ามีทั้งความสุขและความเศร้า มีทั้งความหวานชื่นและขื่นขม มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง เมื่อพระอานนท์แสดงอาการว่าพร้อมแล้ว ชายหนุ่มจึงเริ่มดังนี้ กลับมาติดตามรับฟังพระอานนท์พุทธอนุชาตอนต่อไปจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ